อ้าวสตาร์ทดีกว่า
นี่เป็นโคกิจผมใส่แต่กระป๋องโคกิจไว้ทั้งกล่อง ผมซื้อมาใหม่แล้วใส่กระป๋องโคกิจกระป๋องเดียวพอพอโคกิจกลับแล้วก็บอกแป๊บก็ ไม่ต้องหาของผมใหม่ บอกโคกิจบอกโคกิจ
อันนี้ของฝากโก อันนี้ของฝากไอ้ของฝากที่จะจอดอยู่ข้างใน ตุ๊กตายางเอามาใหม่ ตุ๊กตายางไม่ได้เอามา
บอกว่าเดี๋ยวปัดตรงที่กลาไกล
อย่าจะนะ ใครงั้นต้องรีบปัดวันนี้พรุ่งนี้กลับแล้วนะ
ทวิต
ฮะ
และอันนั้นมันสายไปได้ยังไงอ่ะ
อะไรฮะ
ไอ้กล้องตรงนั้นมันสายไปได้ไงหรือไม่ได้สายไม่แพนไปได้ไง
ไหน
แพนป่ะ
ไม่รู้มันแผนเปล่า
อ๋อ
มันแผนไหมไหนลองดูดิ ไม่รู้มันแผนเปล่า ไม่แผนมั้ง
แพนใช่ไหม
ไม่แผน อ้าวพาชมทักทายเพื่อนๆ
เอาแดดออกแล้วเดี๋ยวฟ้าไม่แห้งนะ
ไปเลยครับไปมาที่ครับผสมถึงเบโซให้มันถึงนี้ที่จะได้ไม่หนาว
โกกิจ เริ่ม กางเต็นท์แล้ว
ลานกลางเต็นท์น่ะมีใครได้
กำลังออกแรงเป่าแผ่นรองนอน กว่าจะได้นอน หอบกิน
ก็ต้องปล่อยมันทิ้ง
อ้าวอาจารย์สวงพกอะไรมาบ้าง
โอ้โห วันนี้มาเพียบเลย
ฮะกะปันกี่วัน
เนื้อหมู เนื้อหมูโดยสรุปหมูสองกิโลไข่สามสิบ
โอ้โหน้ำแข็งอีกเพียบ
น้ำแข็ง
โซดาวิสกี้
เอ่อเครื่องดื่มทุกชนิด
ครับ
<laughs> น้ำผัดน้ำสิบสองขวด
โอ้แล้วจะไปกลางตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแหละเอาตรงนี้แหละ ข้างหลัง
อ๋อ นอนก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะล้มกิ้ง
อะไรมีถุงไอ
หมูสามกิโลวันนี้
พี่ชวิตมีครกก็ป่ะ
ครกเหรอมี
ตำน้ำพริกกินได้อ่ะ
มีสบาย
เดี๋ยวผมจะตำใน หมักหมู
มีครับ
ได้เลย
ครก สบายอยู่แล้วครกสแตนเลส
ได้ได้ เดี๋ยวผมจะหมักหมูย่าง
ครับ
หมักไว้ก่อน
เขาล้างให้ยัง
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปล้าง
อ้าว พี่ไกสอนแอบอาบน้ำ ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเตรียมมาแล้วสำหรับว่าจะทำอาหารง่ายๆก็ไม่ลำบากเช่นว่า ผัดกะเพราผมเตรียมกะเพรามาแล้วพริกมาแล้วนะ สั่งหมูเนื้อแดงด้วยนะ
เออ เอาสามชั้นมา
เป็นกับข้าวเดี๋ยวนี้แหละมื้อเย็นนี้แหละ